สวัสดีค่ะ แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เรามาในเกมใหม่นะคะ เป็นเกม Dragon Raja เนาะ ก็คือเราอะเพิ่งได้โหลดแล้วก็จะมาลองเล่นดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คือเห็นคนเล่นเยอะนะ เราก็จะเข้ามาที่เซิร์ฟ 75 นะคะ เพราะว่าเขาเลือกมาให้แล้วเนาะ ก็คือเล่นไม่ค่อยเป็นหรอก เพราะว่า <laughs> ยังไม่ได้ดูอะไรมาเลยนะคะ ว่าเล่นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะมาสร้างตัวกันก่อน ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 อาชีพเนาะ ก็รู้คร่าวๆนะคะ ว่าจะมีแบบ fighter มี assassin แล้วก็เป็นปืน มี Soul Dancer นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวก่อน อันนี้คือเราจะเล่นเป็นแบบ fighter ละกันเนาะ คือจริงๆอะ สร้างมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ ตัวแรกเนี่ยเราเล่นเป็น Soul Dancer แล้วเราก็มาสร้างอีกตัวหนึ่ง คืออยู่ดีก็อยากเปลี่ยนเป็น fighter นะ แต่เหมือนในเกมมันก็จะเปลี่ยนอาชีพเองได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวที่เราแบบสร้างเสร็จแล้ว นี่เป็นตัวนี้ แล้วเราก็แอบมาปรับอะไรนิดๆหน่อยๆ จริงๆตอนนี้เราเล่นจนถึงเวลเท่าไหร่แล้วอะ เวล 59 เนาะ ก็สนุกดีนะคะ ก็คือติดงอมแงม แต่ว่าถามว่าเล่นเป็นไหม เล่นไม่เป็น <laughs> ยังไม่รู้อะไรเลย ถ้าเกิดใครเล่นแล้วรู้เทคนิคอะไรอย่างเงี้ย มาสอนกันด้วยเนาะ เพราะว่าเราอะ เล่นมั่วมากๆ ตอนนี้มี quest อะไรขึ้นมาแล้วก็ไปทำๆนะคะ เล่นแบบเหงาๆ ไม่มีเพื่อนมา add กันได้เนาะ อยู่เซิร์ฟ 75 นะคะ และในเกมก็คือมีเกมให้เลือกเล่นเยอะมากนะคะ เป็นแบบเหมือนเกมในเกมอีกทีนะ เราไม่รู้ว่าเรียกอะไร น่าจะเป็นแบบกิจกรรมหรืออะไรสักอย่างนะคะ ส่วน LINE Play เนี่ยเราก็ยังเล่นอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมา เปิดกาชากันนะคะ แต่ตอนนี้กำลังแบบ พัวพันกับเกมนี้มากๆนะ <laughs> แต่เราไม่ลืมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้กันด้วยนะ เพราะว่าสัญญาไว้กับหลายคนแล้วเนาะ ส่วนความรู้สึกหลังจากที่ได้โหลดเกมนี้มาลองเล่นดูนะคะ ก็ชอบมากนะ เพราะว่าภาพมันสวย แล้วเราเป็นคนที่แบบแพ้อะไรที่แบบภาพสวยๆอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนหรือว่าเกมอะไรต่างๆนะ แล้วมันน่ารักมาก มันปรับตัวได้แบบ เหมือน The Sims อะ เราก็จะมีเป็นแบบให้เลือก 3 อย่างเนาะ เป็นเพศหญิงเพศชาย แล้วก็ยังมีโลลิด้วย ซึ่งโลลิเนี่ยก็น่ารักมากๆ แต่เราไม่ได้เลือกเล่นโลลินะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปเปิดดูเลย แต่พอมาเปิดดูแล้วมันแบบ เฮ้ย มันใส่ชุดออกมา มันน่ารักมากๆนะคะ เป็นเด็กเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำแนะนำอะไรนะคะ ยินดีมากๆเลยนะ คือบอกได้เลย แบบ คือที่เราพูดมาเนี่ย เราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากนะคะ กำลังฝึกเล่นอยู่ตอนนี้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เล่นนะ เราคิดว่า เฮ้ย จะโหลดดีไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ลองโหลดมาเล่นดู แล้วก็แอดมาด้วยนะ มาเล่นด้วยกัน เล่นเป็นเพื่อนกัน <laughs> หาเพื่อนเล่นอยู่ คือมาพูดโฆษณาเหมือนเขาจ้างมา แต่จริงๆ คือเล่นเองนะคะ แล้วไม่มีเพื่อนเหงานั่นเอง สำหรับใครที่มีอะไรแนะนำเราเนาะ ก็เม้นใต้คลิปเลย เดี๋ยวเราจะมานั่งอ่านนะคะ เราอ่านของทุกคนอยู่แล้วปกติเนาะ แล้วก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็มาเชิญชวนให้มาเล่นเป็นเพื่อนเฉย <laughs> ไปก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย